กราบสวัสดีครับคุณอยู่กับภูมิ Channel ครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Rainbow Six อยู่เช่นเคยนะครับกับ อี พี ที่ หนึ่งครับเออยังไม่สามยังไม่สามแต่คลิปที่สามแล้วนะของ Rainbow Six นะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับ ชื่อว่า เอาพูดสิพูดสิ ไปไปกดช่อง report เขานะครับ report เยอะๆเขาชอบนะครับ เนี่ยเนี่ยคือแม่สมัยใหม่นะครับแบนสลัมไปเลยไม่ต้องเล่นนะฮะเฮล สลัมไม่อยากเล่นสลัม แล้วแบบการสนุกสุดเว้ยเชื่อเชื่อจริง เรียบร้อยยิงเพื่อนตายห่าไม่ไม่ยิงฝ่ายตรงข้ามยิงเพื่อนตายห่ากันนะเรียบร้อย ใช่แหละถูกแบนใช่ถูกแบนแน่นอน อ่าเล่นชาเลยครับผม ใครเบื่อเดี๋ยวเขาพี่เขาอ่านโอเคครับก็ก็หลังจากเมื่อกี้นะที่ที่ไม่ไม่หายเสียงหายนะครับ ก็
คิดงานตอนนี้มามีไมค์มีสียัง
อ่านใหม่ครับ โอเคหายแล้วอันนี้ก็เสียงไมค์กลับมาแล้วครับก็เมื่อกี้ขอโทษทีเสียงไมค์หายได้อัดใหม่
ผิดหวังจังครับ
ขอโทษขอโทษแล้วกันนะ
<laughs>
เออขอโทษแล้วกันนะ ลุงหนวดครับลุงหนวด ทำไมเราตั้งตั้งชื่อเขาแบบแย่ๆแบบนะครับลุงหนวดลุงหนวดเนี่ยอย่าอย่าแบนเราคุยกันได้เออเราคุยกันได้อย่าแบนอย่าแบนอย่าแบน no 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 เออแบนก็ไปแบนแบนเลยเออเออนะคันเดี๋ยวแบนไปเถอะ แบนเลยแบนเลยเล่นสนุกกันเลยครับทุกคนเล่นกันสนุกกันเลย
มาแล้วจะบอกว่าไม่ไม่ชอบตัวนี้จริงๆนะ
อย่างชอบเลยอย่างชอบไม่ใช่เลยพี่ไม่ชอบตัวนี้เลยใช่เลย
ขนาดขนาด ขนาดคนที่ชอบเล่นเนี่ยยังยังจะแบนตัวเองตัวที่ตัวเองชอบเล่นเนี่ย โอกาสโอกาสที่พี่จะเล่นก็มีอยู่นะพี่
ใช่เหรอ
แพ้แน่นอนบอกเลย
ให้ตอนนี้แพ้ไงแพ้
ไม่ได้ตัวอะไร
ก็เปิดอ่ะ เปิดท่อเปิดท่อเปิดท่ออ่ะ
เปิดหน้าต่าง คนโดนแย่อีกแล้วอีเวียนเอ้ยแบบบอบ
มาปอบโดนโดนโดนแย่งพิษ
ไม่หานี่ก็ได้
เลยเล่นไปกับดักกับดักหีอะแฮ่ไม่ใช่กับดักหมีกับดักหมี
อ๋อ แฮ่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 เฮียโดนนะ เฮ้ยแบ็คไอซ์ว่ะ
เขาโป้เขาโป้ skin แบ็คไอนะครับ ไม่เอาเขาโชคดีสุ่มอ่ะ
เลิกคิดไปแล้วแบ็คไอซ์อ่ะ
เออแล้วทีเรามันสุ่มง่ายเกินไปดูไหม
เออแล้วเราจะ stream เกมต่อนะอ่ะแล้วแต่เลยพี่
ฮะ
เออจะไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมพี่ถึงอันนี้
ทำไมอ่ะ
ก็พี่ยังแชร์ screen อยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยคุณยุ่งอะไรกับผม
ใช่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  พี่ลืมโทษโทษ
ไอ้มันผมผมจัดการเอง เฮ้ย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 
ไม่น่าทำไมมันกระตุกไม่น่าทำไมพี่มันกระตุกเว้ย
นี่ไง ผมวางผมต้อนรับมาตรงนี้นะพี่
แล้วแต่ได้หมดอ่ะไม่ได้ไม่ซีเรียสอ่ะ
โม้ขอร้องเลิกโม้นะ
เราอย่าเราอย่าหมูดีอายุเราอ่ะ
เราเราเราอย่าทำมันเก่งได้ป่ะนะอืม
เราเราอย่าเราอย่า
นี่มันจะมีคนโง่กี่คนที่มันจะมาโดนนะนี่
แค่แค่แค่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งคนอ่ะ
แล้วถ้าแล้วถ้าคนนั้นเป็นพี่อ่ะ
โอ้โหเกิน
มาอีกอีป้าโทร
เนี่ยมันมามันมาตรงนี้เว้ยมาตรงนี้ละมาตรงนี้ละ
เฮ้ยเดเด
หน้าต่างอะหน้าต่างหน้าต่างเมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินอยู่
เฮ้ยเรา
สักพักหนึ่งมันเอาซีโฟโยมาติดระเบิดข้างบนอ่ะ
นี่ไง
โคตรเท่อะนี่ไงใช่
นี่ไงนี่เข้ามาเดือ
นี่ไงนี่ไงใช่เลยใช่เลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยออกไปทักทายดีกว่า
เฮ้ยมันอยู่นี่เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม
โคตรโง่อะ
ตายยังพี่
มันเหลืออีกคนนึงผู้ชายอ่ะเมื่อกี้ผู้หญิงอ่ะ ไอตัวใส่แว่นอ่ะ
เจ็บเติมไม้เจ็บหนักพี่เจ็บหนักเจ็บใกล้ตายสวยพี่
เรียบร้อยเรียบร้อยเข้าหัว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 
นี่เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
มาเรียกทีมเวิร์กไอเวน
แล้วพี่ตายนะ เฮ้ยไอพี่เราป้องกันเมื่อกี้ผมบอกไปยิงให้ตัวนึงแล้วอย่าอย่าคิดมาก
ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายอ่ะ peek peek เราควร peek นะทุกคนเราควร peek นะครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ไงพี่ไปเจ็บหนึ่ง
peek คืออะไร peek คือหมูหรือเปล่าครับแฮ่ตลกจังเลยตลกจังเลย
โอ้ยขำใจจะขาด
มันต้องหน้าขำอยู่แล้วหมดเลย
โอ้เสียงตีน เฮ้ยเราเช็คเช็ครูเราเราไม่ต้องกลัวพี่ มันมันยังไม่เข้าหรอก พี่ลองทุบหน้าต่างตัวเองดิ
โอ้ยเสียงวะ ทำไมเสียงมันอยู่ข้างหลังวะ เสียงมันอยู่ตรงไหน
กูเหยียบไม้เองอ่ะเอ้า
อุ้ย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
อุ้ย <laughs> อุ้ยดีใจทำด้วยอะไรวะ อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเป็นไงพี่สนุกไหมพี่สนุกไหมพี่
โอ้ยสนุกมากเลยอะ แล้วลืมไปไงว่าตรงนี้มันไม่ได้เลดฟอร์สแล้วลืม
เขาเขาเล่นเขาเล่นเจเกอร์นะ
ฮะ
เขาเล่นเขาเล่นเจเกอร์เหอะ
ได้ดิ
อยากเล่นเจเกอร์
แถมบนอยู่แล้วแก้มือใหม่ ดูแต่ละแต่ละอย่างดิ เล่นโดนไหมเล่นโดนไหมเช็คอะเช็คคน
เออก็ได้นะเว้ย
เดี๋ยวพี่เล่นโดนเอง
ฮะ อ๋อ
จะได้เลยเช็คกล้องให้เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นปรับมุมแล้วกัน
ผมไม่ โรพีสิบโรนี้มันก็ดีเหมือนกันแต่ผมไม่ใช่คอมมานโดดีกว่า น่าจะดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
เออกระสุนมันน้อยอะ
อะไรอ่ะ
แล้วโดนโดนโดนของผมสามารถจับของพี่ได้ป่าวะ
ไม่ได้ที่เดียวกันนะจับทำไมวะคือจับคือจะจับแย่งคืออยากแย่งโดนพี่แล้วก็คุยเองเลยเหรอ
คุยอะไรไปเล่น
เฮ้ยเราคุยกันก็ได้นะเราคุยกันก่อนก็ได้นะ
คุยอะไรไม่รู้เรื่องครับผมไม่คุยฮะ
เฮ้ยเราคุยกันก่อนก็ได้เอออายุก็ควบคุมโดนฝ่ายตรงข้ามเอา เออว่าลืมเอาเออว่าสวนมีคนมีคนเปิดทางให้ละ
วี ซี โฟร์ พี่
เราคุยกันก็ได้ เราไม่ได้ว่ากัน เลฟอร์ดิเลฟอร์ตรงนี้เลฟอร์ตรงนี้ดิเลฟอร์ตรงนี้ก่อนอ่ะ
เงาหลงบง
โอ้โหหลงโป้งได้พี่ตายเพราะอะไรไม่ได้เลฟอร์ตรงนี้ไงล่ะ เราก็ลืมอ่ะเออถอยดิถอยดิเออสกิปแบ็กไออ่ะมีทำหาอะไรไม่รู้
มีมีไว้โชว์พี่
มีไว้โชว์แล้วก็ตายห่าอยู่ดีอ่ะ
ตัวได้ได้โดรนมาแล้วหนึ่งตัว แอบห้องไหนดีวะพี่
ห้องไหนไม่รู้แต่พี่แอบห้องนี้พี่มั่นใจกว่า
มันไปอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
โอ้โหพี่แอบมาวางตรงนี้วางกล้องตรงนี้
เขาคนดูโดรนมันมันมันโอเคไหมเนี่ย
เฮ้ยโอเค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  โอ้ชิบหายตัวนี้มันมันเห็นมันเห็นมันเห็น มันต้องวางข้างบนนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นข้างบนตรงนี้ปุ๊บโอเคแล้วก็เห็นแล้วก็ไปโดนอีกตัวหนึ่งครับ โหเป๊ะเลยอุ้ย <laughs> เห็นเห็นเห็นฟิลแล้วไม่อยากไม่อยากไม่อยากเล่นเลย เฮ้ย เฮ้ย
ไหนวะ
อยู่อยู่อยู่ตรงหน้าต่างอยู่ตรงหน้าต่าง
นั่นหลังข้างบนโอ้โหเสียง
อันที่พี่มาให้อะข้างในตรงเนี้ย
รู้แล้ว รู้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 แล้วมันอยู่ไหน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เช็คโดนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เช็คโดนแป๊บนึง
อยู่ที่หน้าต่างพี่ อีกห้องหนึ่งห้องหนึ่ง
โอ้มันไม่ถึงข้างบนว่ะชิบหาย อุ้ย โดนพัง โอ้นี่นี่มันมันมาแล้วมาแล้ว อยู่ตรงนี้ยุมันอยู่ตรงเนี้ย อายุชิบหายอายุ อายุชิบหายแล้วอายุเหลือแล้วสองคนแล้วอายุ สวยอายุอายุอายุถอยอายุถอยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยอายุอายุขวาขวาบนหน้าขวา โอ้ยไม่เข้าไม่เข้าหัวได้ไงวะพลาดหรอไม่เข้าหัวแตก
ตายห่าหมดเลย
แตกครับรออะไรอ่ะ
<laughs> จะสู้ยังไงวะกูถามจริง
โอ้โหสู้ยังไงอ่ะ สี่สี่ต่อสองอ่ะโคตรลุมอ่ะ
ก็โดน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 ดันลุมแล้วอ่ะ
คิดเอาครับคิดเอาคนโดนลุมอ่ะ ใครจะไปชนะ
เออเราเราเนี่ยอีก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 กรณีมึงจะเอาห้องเดิมแล้วอ่ะแล้วแต่พวกมึงเลยอยากพ่ายแพ้กูจัดให้
บ้าเปล่าไอ้สอง อย่างชอบเลย เดี๋ยวพี่เล่นหมอแล้วกัน
พี่นะครับว่าเก่งไหมโนสโคป
ฮะไม่เอาไม่ไม่อยากหนู
อะไรวะเนี่ยแล้วถ้าถ้าชมดูคนไม่ใจนะครับดูนะ
ใช่ใช่พี่ไม่ใจเองอะ
เข้าใจจะขาดนะ
เก่งไว้ล่ะ ใจเขาใจจะขาดแล้วหุยอะไรวะเนี่ย
นี่ไงตัวเห็นแก่ตัวไปดิ
คนเห็นแก่ตัว <laughs> อย่างชอบ
บอกเลย
เดี๋ยวพี่ก็เห็นแก่ตัวได้นะมีคนอื่นอะเห็นแก่ตัวป่ะล่ะ
ฮะไม่มีคนอื่นแต่คนอื่นจะเอาปืนหันหน้าที่หน้าพี่ประมาณสี่กระบอกพี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่วิ่งไปเลฟอร์ข้างบนเองเดี๋ยวพี่วิ่งไปเลฟอร์เอง
เอ้ยผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นพี่มันเดินช้าพี่พี่ปิ๊งให้ผมขอปิ๊งให้ผมอีก
อะไรพี่พี่พี่วิ่งเร็วอะไรเราจะมาแย่งตรงแย่งตี้พี่อะ
มึงวิ่งพี่วิ่งหนึ่งอ่ะไอ้เวน
อะไรวิ่งเร็วหมอวิ่งเร็วไม่เคยเห็นหมอ
ไม่ได้ไม่ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจพี่ไม่ตั้งใจพี่เมื่อกี้ผมไม่ตั้งใจจริงๆจะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตั้งใจจริงพี่
หมอวิ่งเร็ว โอ้ไม่ตั้งใจแต่เจตนาดีรู้ ไม่ชอบไม่ตั้งใจ
ทำไมจะพูดรู้ได้ไงวะไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้โหเล่าไม่ดีอายุม้าดีม้าอยู่ตรงไหนมั่งวะเอียเนื้อเอียเนื้อม้าดิเอียเนื้อ
มันมีแค่เดียวไหนวะอีกอันหนึ่งมีเดี๋ยววะ
มีสองอันมีสองอันข้างในข้างในอะ เอาเอาไม่มาให้อีก
หมดแล้วหมดแล้ว
มีข้างในเอียเนื้อ
อารมณ์อารมณ์มาหาเองไปอ่ะมีอารมณ์มาหาเองมา
เอ้ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยนะไม่ก็ไม่มีใครมาตรงนี้กันอะ ไอเวน
คนเขาขี้เกียจไง เขาไม่ได้ว่างขนาดนั้น
ไอคนเขาก็คนเขาก็จำตำแหน่งตรงนี้ไม่ได้ปะวะ วิ่งไปแล้วจ้าวิ่งไปแล้วจ้า วิ่งไปแล้ววิ่งลงไปแล้วจ้าวิ่งลงไปแล้วจ้าเออไม่ต้องกลัวละกูได้เองแหละไอเวน
ถ้าวิ่งวอลเดนไม่โคตรเท่อะ
เฮ้ย มันปลาปลาระเบิดแน่ปลาระเบิดแน่ มันจะทำอะไรวะ พี่พี่พี่รออยู่พี่รออยู่พี่รออยู่ โอ้โหโอ้โหระเบิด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  เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเชี่ยมันเข้ามาแล้วพี่ทวิตใต้ดิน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 
ข้างบนเหรอ ใต้ดินเหรอ
เออนายทันทันที่เจเกอร์เล็งอยู่อ่ะพี่เดินไปเลี้ยวซ้ายเจอเลย เอออย่าไปเลยพี่ มีทวิช เฮ้ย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 
อะไรอะไรเขาฮิวให้ตัวเองก่อนไง
น่ะเพื่ออะไรวะเนี่ย
save ไง save <laughs>
เนี่ยเขาอยู่ในห้องกลัวอะไรวะ
โคตรปั่นปะล่ะโคตรปั่นปะล่ะปั่นเกมอะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โมสโมสโมพี่เล็งเล็งเล็งจอใหญ่ดิพี่อย่าอย่าเล็งงั้นเดี๋ยวมันโดนยิงพี่
เอา
เจ็บหน่อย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 พี่อย่าอย่าอย่าให้มันเห็นแต่ประตูเลยพี่ เออมันจะได้มองฝั่งนั้นได้ด้วยไงเล่นแก้วใหม่นี่ไงสวยครับ เออดีที่ถ้าเจเกอร์ยิงไม่ตายนะ รอยิงแล้วขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวอ้าว
อุ้ย อ้าวเข้าหลัง
อ่ะหมอไหนฮิวบอยให้ยิงตัวเองแล้วไงพี่
เออยิงคือช่วยฮิวตัวให้ตัวเองก็ไม่ได้เลย
เฮ้ยเจเกอร์สวยว่ะเจเกอร์สวยว่ะช็อตนี้สวย
สวยครับโปรไงครับเปิดโปรยิงช่วยยิงเข้าหัวดิช่วยยิงเข้าหัวดิ
โคตรดีโคตรดีไปเลยก็บอกแน่ดีสัสๆอ่ะ
แต่ดีเข้าหัวได้นะ
Op four, last operator standing.
เอ้ยแค่คนเดียวนะแค่คนเดียว
มีโอกาสว่ะ
แพ้แพ้ให้นี่ขับให้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีนะก็ได้นะเว้ย
ยิงดิยิงดิ ยิงดิ ยิงดิเออ
เออสวย
nice bro
Four eliminated.
นั่น
โอ้โหเมื่อมึงแพ้นี่กูขำมาแตกให้เลยเนี่ย
เฮ้ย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 
เอ้ยได้ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
ไม่ไม่เราอะเราไปไปตะโกนทำไมเขาด่าพี่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวพี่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 เราพูดอีกทีดิ
ฮะ ใช่เหรอ
เขาด่าพี่ไม่ได้ยินหรอเมื่อกี้เขาบอกว่ามึงตะโกนหาพ่อง ไม่ใช่ เรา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 ข้ออีกทีดิ
sorry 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 ไม่ใช่แล้วอายุอายุแกล้งพี่ละ
อ่ะเราพูดดิ คนที่พูดด่าพี่คือคนที่ชื่อชื่อขึ้นตัว เอส
ใช่เหรอวะทำไมไม่ได้ยินวะ
นี่ไง
เอาพี่ปรับเสียงเบาแน่เลยใช่พี่ปรับเสียงเบา
ปล่อย เรื่องการรำคาญ
เอาชิบหายชิบหาย
เออปรับเสียงเบาเหมือนกันเลย ปรับไปมาปรับไป
พี่ปรับเสียงเบาแน่เลยใช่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 พี่ไม่น่ายิงคนอื่นอะ
audio
ไปบอกเขาดิบอกเขาที่พี่ปรับเสียงเบาอะ
บอกเขาว่าอะไรผมฟังเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ยิน
We need to locate a bomb.
เสียงไมค์เขาเบาอ่ะเสียงเบาอ่ะเสียงเบาอ่ะ เสียงเบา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 จัดอ่ะเบาจัดจริงอ่ะ
โคตรเบาอ่ะเสียงโคตรเบาอ่ะ ชัดเจนเลย <laughs> ทั้งสามคนไม่หันหัวไปทางเดียวกัน
ชัดเจน
ชัดเจนเลย
<laughs> เฮ้ยชัดเจนอะชัดเจนอะชัดเจนอยู่ข้างบนอะ
แตนแตนแตนเดิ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 นไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ยแงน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 โอ้ไม่ทันว่ะ
ไอ้ไหนอะ เลยกับแม็กลาเรนเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้หันหัวกันทั้งหมดสามคนอะไปทางเดียวกันอะแล้วก็โดนโดนยิงอะ
เยอะอุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย
Ten seconds.
แต่แต่
Insertion in five seconds.
เรียบร้อย
แล้วก็มีโดนคนเดียวที่ไม่โดนอะไรนะครับ
Mission is to locate and defuse a bomb.
กูรอดอยู่คนเดียวอ่ะ รอดอยู่แน่
เฮ้ยอยากตายว่ะอยากตายว่ะ
ได้
ยืนยืนตอนนี้ไม่มีใครฆ่าพี่ได้อะ
เรื่องมันเพื่อน
เออใครยิงวะใครยิงกล้องวะไม่ไม่แบ่งให้เพื่อนปั๊มแต้มเลย
เราไม่ยิงเองเราช้า เราวิ่งเร็วไม่ใช่เหรอ
อ๋อล่องล่องล่องโลวิ่งเร็วล่อง
เบิ่มเบิ่มบักหนาชอบไหม
ไอ้ไม่ชอบเลยเนี่ยเดี๋ยวมันเนี่ยมายิงอ่ะฆ่านี่หาให้เลยนะ เดี๋ยวเราโชว์ปืนพกนะครับ โคตรน่ากลัวตรงเนี้ย
โคตรอันตรายบอกเลย
นี่ไงเนี่ย
The defuser is no longer in your possession.
พี่ยิงข้างในพี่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 ยิงข้างในยิงข้างในยิงข้างในพี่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 ยิงให้มันพังได้ป่ะพี่
ไม่ทันละ โดนมิวเก็บ
Defuser has been secured.
อ๋อมิวมันเด็กเก็บลิงหัวอย่างเดียวนี่หว่าไม่น่าลิงยิงเลย
โอ้โหไม่ทันว่ะ
You have dropped the defuser.
ตายห่าหมดทีมเลย
แต่ห้ามหมดเทียนชิบ
ตอนนี้ตอน
One friendly
หายแล้ว
นี้ตอนนี้เล่นไก่บอกแล้วพี่ตอนนี้โมจบคนเร็ว จบตอนนี้ไปแล้วพี่สี่ทุ่มแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ได้ได้
We have been eliminated.
เดี๋ยวเพื่อนตายแล้วพี่
ดู ดูเอาดูเอา
สุดเลย สุดเลยสุดเลย
ซุดอยู่ดีก็ซุดอยู่ดีครับเป็นแบบหน้ามืดหน้ามืด
โอ้ย เป็นอะไรกันครับเนี่ย
ได้แล้วครับเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงครับเสียงเบาครับ
พูดช่วยพูดดังๆได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อครับครับได้ยินครับได้ยินแล้วหูฟังเขาไม่ดีหูฟังเขาไม่ดี
อ๋อ กูเชื่อ กูเชื่อ
ผมเชื่อเลยนะเสียงเบาเชื่อจริงเลยนะหูฟังไม่ดี
ผมอันนี้อันนี้ผมเชื่อเลย
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวแล้ว
เออสำเร็จแล้วเนาะ
เออสำนึกแล้วเดี๋ยวพี่เล่นปั่นเดี๋ยวปั่นฝ่ายตรงข้ามนะไม่ได้ปั่นทีมเราแล้วปั่นฝ่ายตรงข้าม
ไหนนะไปได้เจอเคาน์เตอร์สไตล์สิ
โอ้เขาแต่ตายอ่ะปลาแต่ปั่นแหละยิงฆ่ากันอ่ะฆ่าทีมเลย
ไม่ตัวคอนผมนี่ผมตัวตัวเมนผมโอ้โห
ไงตัวเป็นพี่
เคยเล่นไหม
อ๋อเคยเล่นดิ
To locate a bomb.
เอามาป่วนเกมไง
กี่รอบ
สิบล้านรอบอ่ะ
พี่เล่นเกมนี้ผม
<laughs> เห็นไหม
เบสเมนเบสเมนเบสเมน
ใช่ใช่ห้องที่เบ็ดเมนอ่ะใช่เลยไปแล้ว
Drone has found a bomb.
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เลย มีมีมีหมูเต๊ะนะครับหมูเต๊ะ
คนปั่นอายุไม่ดูโดนพี่เดี๋ยวอายุ
ไหนวะ
เฮ้ยโดนพี่ปั่นฝรั่งอายุดูดิ
เสียงเขาแปลกๆเลยพี่
นี่เสียงเสียงเขานั้นไงไม่ไม่ดีไงไม่ ไม่
Ten seconds.
อายุดูดูพี่ดิอายุ อายุโดนพี่อยู่ข้างบนเรือ เห็นยัง
Insertion in five seconds.
เห็นแล้วก็ดูอยู่เนี่ย เฮ้ยเนี่ยเน็ต
นี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ได้นะ
Located a bomb. Make your way to its location and
เฮ้ยใช่ จริงเหรอ
เออ
defuse it.
เออว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ฮะมึงโดนอะไรยิงวะน่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ใจเย็นใจเย็นโอเคครับครับ ไม่ยังฟังเขาไม่เข้าใจเลยน่ะเขาพูดทางหิวอะไรยังไม่เข้าใจเลย
โอเคโอเคครับไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โดนโดน spawn peek เหรอ
รู้เรื่องหรอก อืม
นี่กูหมั่นไส้เหรอกูให้เช็คเลย
Is no longer in your possession.
เก็บพี่เก็บวางได้ไหมพี่เก็บวางได้ไหม
The defuser has been recovered.
ใครมอแม่ง วางพี่วางไหนได้วางไหนได้
เดี๋ยวพี่แพนไปพี่แพนไป
เออแพ้เลยแพ้เลยแพ้เลย
ฝากฝากกันหน่อยฝากกันหน่อย ชิบหายชิบหายข้างหน้า
เฮ้ยชิบหายเลยพี่
ข้างหน้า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 โอ้โห
ทำได้ นอน อุ้ยตาย ไม่เราแพ้อีกแล้ว
ดูท้าค่ะเออเนี่ย
อ้าว อ่ะมันโง่
โดนโดน
Defuser was
อะไร
อ่ะมันให้ไง
disabled.
อะไรนะครับ
Mission failed.
อะไรครับเนี่ย อะไรนะครับ
เสียงนี้ไม่ไหวเลย
จีจีครับ
ฮะ จริงๆครับผมครับผม
ไม่คน F ไงคน F อ่ะคน F อ่ะคนที่ชื่อชื่อต้นด้วยตัว F อ่ะ จีจี
เออต้องมารยาทดีเกมดีใจพี่ผม
เออต้องต้องมารยาทดีหน่อยนะครับ
ทำตัวให้แบบผมนี่
โอ้ยังชอบเลยทำตัวเหมือนอายุยังชอบมากเลย
ถ้าเราไปตะโกนใส่ไมค์ทำไมเขาด่าพี่นะ
ใช่เหรอไม่ได้ยินไม่เขาเบา
โอ้ยไม่เอาไม่เกี่ยวกันเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ก็จังหวะที่ตะโกนดีเขาบอกอะไรสักสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ไม่อะ
ไม่กูกูด่า
ไม่ได้ยิน ใจดีปะล่ะโดนด่าโดนด่าไม่ด่ากลับใจดีปะล่ะ
ไป ไปกันละ เจอกันพรุ่งนี้พี่
โอเคครับก็ถ้าใครชอบผมก็ไปแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวคลิปก่อนเลย
subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วครับบ๊ายบาย
แล้วก็เคียบ สวัสดีครับผม